ใช่
ตามตัวไม่ได้แล้วกัน
ตามตัวพนะช่องเจ็ดสีประกาศรายชื่อผู้การคัดเลือกเข้าสู่รอบสุดท้ายการ ประกาศผลพรีเซนเตอร์โครงการเจ็ดสีปันรักให้โลก
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยมะลิ
ประจำปี 2553ดูรายละเอียดได้ทาง http:7ch7.com
วันนี้พี่แสงระวีสวยอีหลี ไม่ต้องมาชมกันเองหรอกนะ มะลิไม่ได้ชมกันเองด้วยพี่แสงระวี แต่พี่แสงระวีอะสวยอีหลี
นี่คุณมาลิกับแสงระวีเดินตรงสะพานนี่ไปเอาปิ่นโตไปทำบุญบิณฑบาตตอนเช้าเหรอนี่
เหมาะที่จะเป็นเจ้าสาวของพี่เสือแล้วก็เป็นสะใภ้บ้านดอนควายที่สุด มะลิ
ไปกับคุณมาลิเหรอนี่ไปกับคุณมาลินี่พี่เชียร์ที่กำพรกับคุณ ใบเฟิร์นเหรอ นี่รูปภาพแก๊งผู้ร้ายชื่อผู้พันอำนาจ
ว่าไงนะ จัดการไม่สำเร็จงั้น
อยู่ในโรงงานเหรอนี่น่าจะเป็นโรงงานไม้แปรรูปกับไอ้ลิงลมเหรอนี่โรงงานผลิตไม้แปรรูปกับพวกไอ้ลิงลมเหรออยู่กับพรรคพวกของไอ้ลิงลมเหรอ
ครับผู้พัน ผมต้องขอโทษผู้พันด้วยครับที่ทำ ผมได้จัดการปิดปากนางนั่นไปแล้วครับ
ปิดปากนางนั่นไปแล้ว
ถ้าเรายังคิดหาทางเล่นงานมันไม่ได้นี่ต่อไปจะคงยากขึ้นนะครับ
ถ้าเรายังคิดหาทางเล่นงาน
เพราะตั้งแต่มันเก็บนักสู้พันข้าวเหนียวไปได้นี่คุณฮัสซันให้อำนาจมันเต็มที่เลยครับ
ตั้งแต่มาเจ็บนักสู้เป็นเจ้าเดียว
ไอ้พวกชุบมือเปล่า คนอย่างฉันจะไม่ยอมไอ้พวกบ้านนอก
จก
มันต้องแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉัน เมื่อเราจัดการมันไม่ได้
เมื่อเราจัดการไปไม่ดี
ก็ต้องยืมมือคนอื่นจัดการแทนเรา
ยืนมือคนอื่นจัดการ
ผู้พันหมายถึงใครครับ
ผู้กองสิงห์
ไม่ให้ใคร นี่ผู้กองสิงห์กับบักเสือ
ถ้าฉันปล่อยระเบิดนี้
นี่หมวดรถจะวางระเบิดเหรอนี่กำมันกำลังกำระเบิดเหรอนี่มันจะวางระเบิดเหรอนี่หมวดรถจะทำร้ายตัวเองเหรอนี่
ของนายเมื่อกี้
ไอ้หมวดรถทำเองไอ้ผู้กองสิงห์เป็นคนทำเองนี่แหละนึกว่าคนร้ายนึกว่าคนร้ายเป็นคนทำไม่ใช่
ถ้าเราใช้จัดการพวกมันนะ เราชนะแน่
นี่ไม่ใช่คนร้ายนะ นี่หมวดรถเป็นคนขอโทษหมวดรถทำเองไอ้ผู้กองสิงห์กับ
ผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไร
ผู้กองสิงห์โดนเองเลยปากเลือดไหลเลย
แค่นี้เอง
ไม่ใช่คนร้ายชัดๆเลยไม่ใช่คนร้ายทำนะ ถ้าคน ไอ้หมวดรถมีอาการ นี่จะเอาไปส่งโรงพยาบาลเหรอนี่ร่วมสนุกกับละครนักสู้พันข้าวเหนียว ชิงรถจักรยานยนต์ Honda Click i สัปดาห์ละ1คัน นี่ภาพแม็กนัมเปิดประตูกลับเข้ามาครับคำถามสารละลายในเข็มฉีดยาของแม็กนัมคือสีอะไรนี่ฉากนี้แม็กนัมเขากำลังเอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบเอาไปเสียบคอมผู้พันอำนาจนี่ไปเสียบที่สารละลายในเข็มฉีดยาของแม็กนัมมีสีอะไรมีเป็นหนึ่งสีเขียวนี่แม็กนัมกำลังใช้คอมพิวเตอร์อีกทีนี่เอาแฟลชไดรฟ์เสียบเพื่อนี่แหละแม็กนัมกำลังจะไปลบข้อมูลเหรอ นี่ที่โรงงานเขาใช้ Windows XP เหรอโรงงานผลิตวิทยาศาสตร์ยานี่เอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบงามเพื่อที่จะลบข้อมูลในเครื่องของผู้พันเหรอนี่ลบข้อมูลงานอยู่ในเครื่องนี่ นี่แหละกำลังลบงานอยู่ในคอมคนร้ายนั่นคนร้ายถือปืนมาแล้ว ทำเลย
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
เดินมาช้า
แล้วเดินมาช้าๆนี่คนร้ายเสื้อดำมันกำลังยกมือขึ้นอยู่ที่นี่ห้องผู้พันอำนาจเหรอนี่ยกมือขึ้นนี่คนร้ายกำลังไปตรวจค้นอยู่ในกระเป๋านั่นไม่นั้นได้ตรวจค้นให้แม็กนัมต่อยนี่แหละต่อยผู้ร้ายเสื้อดำแว่นเหรอนี่ผู้ร้ายใส่แว่นเสื้อดำนี่ในโรงงานยาเถื่อนที่เป็นห้องเที่ยวพยัคฆ์เหรอนี่ แม็กนัมกำลังไปถอดแฟลชไดรฟ์ที่คอมพิวเตอร์ผู้พันอำนาจเหรอนี่ไปลบงานเหรอนี่เอาปืนคนร้ายไปด้วยยึดปืนของคนร้ายแล้วนี่ นี่ฉากนี้เป็นผู้พันอำนาจเหรอ
ไอ้ลิงลม แกเก็บศพเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
นี่เป็นผู้พันอำนาจกับลิงลมเดินขึ้นบันไดตรงหน้าอาคารเหรอนี่แหละ
ครับผู้พัน ฝีมือใครครับผู้พันที่กล้าบุกเข้ามารังเราแบบนี้
นี่ก็พัน
โดยที่พวกเราไม่รู้ตัว
ตัวให้พวกเราไม่รู้ตัว
แสดงว่าฝีมือมันไม่ธรรมดา
เฮ้ยเชฟไม่ได้
มันน่าจะเป็นพวกผู้ก่อการร้าย
จะเป็นพวกผู้ก่อการร้าย
ส่งคนมาตรวจสอบแผนการของเรา
ส่งคนมาตรวจสอบแผนการ
ถ้าไม่ไว้ใจกันแบบนี้
ไม่รู้ไว้ใจกันแบบนี้
ก็ไม่ต้องไปร่วมมือกับมันหรอก
ใจเย็นๆลิงลม
ใจเย็นๆเดี๋ยวผู้วาบ
อย่าวู่วามนะ แผนการครั้งนี้
แผนการครั้งนี้
ฉันเดิมพันไว้สูง
มันเป็นการไว้สูง
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจัดการไก่พวกกระจอกงอกง่อยนี้ให้ได้
พวกกระจอกงอก
ถ้าไม่ได้แล้วก็ ใครล่ะ มันจะร่วมลงเรือลำเดียวกับเรา
มันก็ลงสลับเดียว
งานเร่งด่วนตอนนี้
งานเร่งด่วน
แกต้องจัดการไอ้พวกเสี้ยนหนามทุกคนให้ได้
ไอ้พวกเส้นดำทุกคน
ไม่เว้นแม้แต่ผู้กองสิงห์
ไม่เว้นแม้แต่ผู้กองสิงห์
นางกุหลาบแดง
นางกุหลาบแดง
ทุกคนที่ขัดขวางพวกเรา
ทุกคนที่ขัดขวางพวกเรา
มันต้องตาย
มันจ้องตาย นี่แหละ นี่ภาพแม็กนัมอยู่ที่โรงแรมเหรอนี่แหละแม็กนัม นี่แหละแม็กนัมกำลังเล่นคอมพิวเตอร์เหรอนี่มันกำลังดูหนังเหรอนี่แพบนี่ภาพนี้ที่โรงแรมมีขวดน้ำด้วยนี่มีขวดนี่แม็กนัมนอนค้างคืนที่โรงแรมเหรอนี่แหละกำลังกินแฮมเบอร์เกอร์เหรอนั่งดูหนังบักเสือต่อยนั่งดูคลิปบักเสือต่อสู้กับสู้กันข้าวเหนียว นี่แหละเปิดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแม็กนัมกำลังนั่งดูหนังเหรอนี่ดูบักเสือต่อสู้เหรอดูคลิปวิดีโอบักเสือต่อสู้นี่กินแฮมเบอร์เกอร์เหรอ นี่แหละกำลังนั่งกินแฮมเบอร์เกอร์เหรอ นี่แหละกำลังนั่งกินแฮมเบอร์เกอร์ดูคลิปบักเสือต่อยคนร้ายเหรอนี่ ที่โรงงานยาเถื่อนนี่เอาแฮมเบอร์เกอร์กินเสร็จแล้วนี่
ไม่เห็นจะหนักกว่าตรงไหน
ไม่มีเห็นจะหนักของตรงไหน
ต่อให้มีแบบนี้อีก10 คน
ต่อให้แบบนี้สักครั้ง
ก็สู้กับฉันคนเดียว
นี่ภาพนี้แม็กนัมอยู่ที่โรงแรมเหรอนี่มันกำลังนั่งทำงานดูคลิปดูหนังเหรอนี่ภาพนี้ที่โรงแรมเหรอแม็กนัมมาค้างคืนที่โรงแรมเขาเอาแฟลชไดรฟ์มาไหมเอามานี่แหละนี่เอากล่องกระเป๋ามาด้วยนี่จะเอามาใช่ไหม
ไม่ได้
หลอดฉีดยาน้ำสีเขียวๆอยู่ที่ผู้ร้าย ชื่อแมกนัมเหรอนี่แหละอยู่ในกล่องกระเป๋าเหรอนี่แหละนี่แหละน้ำสีเขียวเหรอ นี่แหละ 0.5 ซีซี 1นี่แหละ 0.5 ซีซี 1.5 ซีซี 2.5 ซีซีนี่แหละ นี่มันไม่ใช่นิปโป10 ซีซีนี่มันนิปโป 2.5 ซีซีนี่แหละนี่ก็วางหัวเข็มด้วย นี่แหละน้ำเขียวเหรอ นี่แหละแมกนัมถือแล้ว นี่แหละถือน้ำเขียวเหรอผู้ร้ายชื่อแมกนัมเหรออยู่ในโรงงานร้างเหรอนี่แหละ นี่แหละน้ำสีเขียวเหรอ
หมวดโรดเป็นไงนะว่าบักเสือ
หมวดรถเขาโดนต่อยเหรอนี่โดนผู้กองสิงห์โดนบักเสือต่อยเหตุระเบิดเหรอนี่เป็นบักเคนกับบักเสือเหรอนี่
ที่ในซอยบักเสือจริง
ฉากบักเคนกับบักเสืออยู่ในป่าเหรอนี่ป่าแถวต่างจังหวัดเหรอ นี่ภาพบักเสือกำลังยิงปืนอยู่ที่
พี่เสือ
ยิงปืนฝึกวิชาไอ้นี่ก็คือคุณมาลีกับคุณแสงระวีเหรอนี่เอาปืนยิงกระป๋องที่หัวบักเคนเหรอนี่นึกว่าโดนยิงแล้วนี่ไม่ใช่คนร้ายนะนี่มันคนดีนี่
นักสู้พันข้าวเหนียวเก่งที่สุดเลย
นี่แหละมันอยู่ที่ปะอยู่ที่สนามยิงปืนเหรอนี่กำลังเอาหัวยิงเหรอเอาหัวกระป๋องยิงเหรอนี่นึกว่าให้คนร้ายยิง
ไอ้นักสู้
ช่องเจ็ดสีเปิดรับสมัครช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ได้ที่ช่องเจ็ดสีติดต่อ 02610077
ข้าวเหนียวยังไม่สิ้นชื่อ
นี่รูปฉากนี้เป็นแม็ก
ไอ้นักสู้พันข้าวเหนียวไม่สิ้นชื่อครับ
นี่ฉากนี้เป็นลิงลมกับผู้พันอำนาจอยู่ที่โรงงานร้างเหรอนี่โรงงานผลิตไม้แปรรูปเหรอนี่
แต่มันกลับมาคราวนี้มันแข็งแกร่งกว่าเดิมอีก
เป็นฉากเดียว
ควรจะพักผ่อนเอาไว้ เยอะ
ปลอดให้เยอะๆ ไอ้หมวดรถน่าจะโดนเองนี่แหละที่ป่าตอนนั้นเลย
ผู้กองสิงห์คะ
บอกให้พักผ่อนเยอะๆ
กล้าตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว
ก็จะจิตใจ
จริงเหรอครับ
ใครบ้างไม่ชอบล่ะ
ใครบ้างไม่ชอบ
ถ้าอย่างนั้น
นี่ฉากนี้คุณแสงระวียืนอยู่หลังบ้านเหรอยืนอยู่สวนหลังบ้านตอนกลางคืนเหรอนี่กับบักเสือเหรอนี่
เราสร้างครอบครัวกัน คนที่ผมรักสักที
นักที่ นี่ไอ้บักเคนกับพวกส้มอยู่บ้านล้างเหรอ
โอ๊ยนี่อย่ามามอบดอกสร้อยนะ ความรักอะไร
ไปได้ ทำคลิปเสร็จแล้ว